ครับผมแล้วหนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยวผมจะตรวจมิเตอร์เปิด ถอดมิเตอร์ ครับผมเนี่ยถอดมิเตอร์ครับผมมิเตอร์ครับ กิโล กิโลนะ ไอ้มิเตอร์มันมีการปลอมแปลงไหมอะไรเนี่ยดูรอยซีลตะกั่วเหมือนกันเนี่ยสองข้างใช่ไหมซีลตะกั่วสองข้างคือถ้าซีลข้างเดียวเนี่ยมันรื้อออกได้ใช่ไหม อันนี้คือซีลมาสองข้างจะเป็นรูปราชรถเลยฮะนี่ก็รูปราชรถเหมือนกัน นะครับ จะเป็นฟังก์ชันเลยฟังก์ชันที่ เนี่ย นี่หมายเลขมิเตอร์ 0612 4690 นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูในเล่มนะ4690ไหม0612ไหม เนี่ยครับ 06
เดี๋ยวพี่เอาขวดไปเข้าห้องน้ำที่รถนะ เดี๋ยวเอาไปแล้ว